สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณอาพาไปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านไฮตากนะครับ อำเภอภูเรือนะ ไฮตากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับที่มีวิวสวย วันนี้ผมมาพักที่เสวนาริมเขาไฮตากก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ายังไงบ้าง สิ่งที่หลายๆคนยังไม่เคยบอกนะครับว่าเราสามารถจอดรถได้ทางนี้ครับ ที่พักนะครับมันจะเป็นถนนนะครับ แล้วเราจอดรถตรงนี้ได้ แล้วก็เข้าไปที่พักเสวนาริมเขาไฮตากได้เลยครับ ตามมาครับ ในช่วงที่ผมมานะครับเป็นต้นเดือนธันวาคมนะครับ เสวนาริมเขานะครับ ถ้าใครอยากติดต่อก็ตามเบอร์นี้เลยครับ นี่นะครับผมคือบ้านพักที่ผม ได้พักนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีหลังนะ แต่เราจะไปดูตรงคาเฟ่ก่อนครับ ตรงคาเฟ่เนี่ยครับคุณป้าเขาใจดีมากๆเลย ถ้าใครจะมาเช็คอินก็มาเช็คอินตรงคาเฟ่นี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้มีคนมาใช้บริการจำนวนอาจจะเยอะนิดนึงครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกัน โดยผมจะไม่พูดอะไรมากนะไป คาเฟ่ก็จะมีขายเครื่องดื่มนะครับ ขายตั้งแต่เช้ายันเย็นยันค่ำเลย นี่ก็เป็นข้าวต้มนะครับ ตอนเช้า ที่เราจะมีข้าวต้มให้กินนะ เดี๋ยวเรามาดูวิวของ คาเฟ่กัน ในจุดตรงนี้เองก็เป็นวิวที่เราจะมองเห็นจากในตัวของคาเฟ่นะครับ อาจจะมีรถบิ๊กไบค์ กลุ่มรถบิ๊กไบค์มาเยอะช่วงนี้เสียงอาจจะดังไปนิดนึงครับ นี่ครับคาเฟ่ ที่พักของเสวนาริมเขานะครับ ก็จะประกอบด้วยนะครับ มีบ้านสองหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องบ้านกัน ตรงนู้นนะครับเขาเรียกว่าบ้านกระจกนะครับ จุดนู้น ที่เราเห็นไกลๆนะครับ ตรงกลางก็จะมีเต็นท์กระโจมนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นตัวนี้เป็นบ้านเล็กที่ผมได้พักเมื่อคืน ครับ ในทุกๆที่พักนะครับ ผมจะมีห้องน้ำอยู่ทางด้านล่างนะครับ กระโจมจะมีทั้งหมด 5 กระโจมนะครับ ด้านล่าง 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ ก็พอดีมีคนเข้าพักเต็มนะครับ ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้พาเดินลงไปดู ก็พยายามที่จะรีวิวให้ดูว่าในจุดๆนี้เอง เสวนาริมเขาก็เป็น หนึ่งในที่พักที่วิวดีของไฮตากนะครับ ตอนนี้จะย้อนแสงไปนิดนึงนะครับ โอเค อยากให้เดินมาดูทางนี้ครับ ที่มองลงไปช่วงล่างๆนู่นนะครับ ก็จะมี ที่พัก ตรงนู้นผม ถ้ามองไม่ผิด ไม่แน่ใจเป็นที่พักหลายๆที่มีเต็นท์ เรียงรายอยู่นะครับ เหมาะสำหรับที่มา จุดชมวิวกลางเต็นท์ ทางโน้น ก็ จะเป็น ทางที่เขาทำเกษตรได้ด้วยนะครับ สังเกตนะครับ ที่นี่จะใช้ระบบน้ำก็คือจะเติมน้ำไว้ใน โอ่งแดงใหญ่นะครับ พอดีมันไม่ได้มองเห็นไปสักเท่าไหร่ น้ำที่นี่แรงแล้วก็ใช้ได้อากาศดีครับ ส่วนใหญ่ที่พักที่นี่นะครับ ผมไม่ได้ติดแอร์เพราะว่าอากาศข้างบนค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะมีระบบทำน้ำอุ่น ซึ่งเป็น ระบบทำน้ำอุ่นแบบแก๊ส ครับ ช่วงที่ผมถ่ายตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ 9 โมงเช้าแล้วนะครับ แดดก็จะมาทางนี้ แล้วถ้าเผื่อใครพักที่นี่นะครับ ทิศตะวันตกก็จะเป็น ฝั่งโน้นครับ เราจะมองเห็นดวงอาทิตย์ตกในฝั่งโน้น โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านพักหลัง บ้านพักที่ผมพักก็คือชื่อว่าบ้านเล็กนะครับ ก็จะอยู่ติดกับตรงคาเฟ่นี่เลย พอดีเมื่อคืนนี้สั่งหมูกระทะมารับประทานนะครับ ก็อาจจะรกนิดนึงสำหรับบ้านเล็กนะ นี่ครับ ดูข้างนอกก่อน มุมวิวก็จะมองเห็น สวยนะครับ ทางนู้นก็จะมองเห็นไปตรงคาเฟ่ครับ เราสามารถ ถ่ายรูปจากนี้ไปคาเฟ่ก็ได้ หรือจากคาเฟ่มาบ้านนี้เลยก็ได้ครับ นี่คือหมูกระทะที่กินเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูในห้องพักกันครับ ห้องพักนะครับก็จะ มีกระจกตรงนี้เปิด รับได้ครับ มองดูวิวเมื่อคืนเมื่อเช้าก็เปิดดูดวงดาวนะครับ ที่นอนสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่แต่ไม่ได้ติดแอร์นะ แต่ ไม่ต้องเปิดแอร์ก็เย็นอยู่แล้วครับ อากาศบนภูค่อนข้างเย็นครับ ก็เดี๋ยวพาเดินออกไปดูบรรยากาศ รอบๆข้างอีกสักนิดหน่อยครับ นี่นะครับ ถ้าเผื่อใครพักเป็นกระโจมนะ ก็จะต้องเดินลงมาด้านล่าง นี่ครับจะมีทางเดินลงมา นี่ครับ ห้องพักแต่ละที่นะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ข้างล่าง น้ำไหลแรงนะครับ อาบสนุกครับ ก็บรรยากาศรอบข้างก็จะ ประกอบด้วย ต้นไม้นี่ครับ ต้นนี้กันยุงนะครับ ยิ่ง บนภูดินน่าจะดีนะครับ อากาศ ก็จะพาเดินลงมาชม ที่พักนะครับ ซึ่งก็มีคนพักอยู่แหละ ก็ไม่อยากจะรบกวนเขามากนะครับ อยากให้ดูบรรยากาศ ลงมาดูวิว ของทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ด้วยเหมือนกันครับ นี่คือเสวนาริมเขานะครับ ถ้าใคร อยากจองที่พักก็ต้อง <laughs> รีบๆแล้วนะครับ เพราะว่าที่พักตอนนี้ยาวไปถึงกุมภาแล้วนะครับ ก็แต่ละที่มันก็ลดหลั่นลงมา แล้วก็สามารถเทควิวได้ ด้วยครับ นี่ครับวิว เสวนาริมเขา เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันที่นี่นะครับ นี่คือ ที่พักเสวนาริมเขานะครับ มุมนี้ก็วิวดี แต่ว่าถ้าเผื่อใครพักด้านบนได้ก็จะเทควิวได้สูงกว่านี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็เป็นเรื่องราวของ บ้านไฮตากที่พักเสวนาริมเขานะครับ แล้วก็คาเฟ่เสวนาริมเขา ตัวนี้ยังไงฝากติดตามช่องคุณอาพาไปที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆนำมาบอกกันแบบนี้นำสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆคาเฟ่สวยๆสวัสดิการของรัฐหรือเรื่องน่ารู้ต่างๆมาให้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วก็วันนี้ bye bye สวัสดีลาไปก่อนครับผม